อ่าสวัสดีค่ะ วันนี้น้ำก็นี่นะคะ มารอลูกค้านะคะ แต่ว่านี่แดดดีนะคะ อากาศก็เย็นนะคะ แล้วก็ เริ่มมีนี่แล้วค่ะ เทศกาลของ อ่าฟักทองนะคะนี่โอ้อากาศดีแล้ววันนี้ น่าไปเดินเล่นนะคะ บรรยากาศก็เป็นอย่างนี้แล้วค่ะนี่นะคะธรรมดาธรรมดาเนอะ จุดเทียนเปิดเพลงนะคะ แล้วก็มี ของเล่นของเล่นน้ำนะคะ นี่ เสร็จแล้วก็นี่นะคะ เตรียมเตียงเรียบร้อยค่ะ เตียงนี่น้ำปู ผ้าปูสองชั้นเนาะ แต่ว่าชั้นล่างสุดอะค่ะจะไม่ได้ จะไม่ได้แบบว่าเปลี่ยนบ่อยเนาะแต่ชั้นบนนี่จะเปลี่ยนบ่อยนะคะ เปลี่ยนทุกลูกค้านะคะ แล้วก็ ข้างข้างบนนะคะเปลี่ยนทุกลูกค้าหมดเนาะนี่นะแต่ข้างล่างจะไม่ไม่ค่อยได้เปลี่ยนมาก เพราะว่า น่าจะประมาณ สองลูกค้าสามลูกค้าอย่างเงี้ยค่ะ เปลี่ยนทีนะ อืม เสร็จแล้ววันนี้ลูกค้ามานะคะ ลูกค้าเป็นไข่ดันเนาะไข่ดันไข่ลูกหนูตรงตรง ขาพับอะค่ะ เออ แล้วก็จำได้ไหมคะตอนเด็กๆอะ ถ้าเราเป็นไข่ดันหรือไข่ลูกหนูเนี่ยนะ อยู่ทางบ้านน้ำนะ เออ เขาอะจะเอาปูนแดงค่ะ ปูนไอ้ปูนเคี้ยวหมากอะปูนแดงๆเนี่ยค่ะ หรือว่าเราเป็นคางทูมเนาะเขาจะเอาปูนแดงอะ มาป้าย ก็เลยว่าช่วยเขา เพราะว่าเขาเดินแบบ เดินลำบากมากค่ะนี่ นี่ นะ เขาก็ขอบคุณน้ำมากเลยนะ ที่ว่าน้ำไปนวดแบบ ไข่ไอเนี้ยเขาอะค่ะไข่เอ็นไข่ลูกหนูเขาเนี่ย ตรงตรงช่องขาเขาเนี่ยช่วงขาเขานะคะ เขาขอบคุณมากเลยที่แบบว่า เออเขาเจ็บอะคือเจ็บเดินไม่ได้แล้วแบบไม่มีร้านไหนนวดให้เขาอะเออ แต่น้ำรู้ว่ามันทรมานไง เพราะน้ำตอนเด็กๆอะน้ำเคยเป็นไข่ลูกหนูอยู่นะคะ นี่ เตียงก็ธรรมดาค่ะทำเองนะคะ นี่ ก็เดี๋ยวให้คุณสามีมาเช็คดูว่า เตียงมันโยกหรือเปล่าบ่อยๆนะคะ เพราะว่าเวลาเราขึ้นนะคะ เนี่ยเตียงด้วยความที่ว่าทำเองนะคะ มันดีตรงที่ว่า มันได้ระดับเรา นะคะ มันได้ระดับเราแล้ว เราก็ปีนขึ้นปีนลงได้ง่ายค่ะ ผ้าก็ต้องเป็นนี่แหละ แต่สไตล์นี้ไม่ได้เอาแบบว่าหรูหราหมาเห่าอะไรมากมายนะทำบ้านๆเนี่ย เดือนหนึ่งก็ได้พอ mini job พอได้ค่ากับข้าวค่ะ อืม สนุกดีค่ะ ดีกว่าไปทำงานข้างนอกเนอะ อืม นะคะก็ตกแต่งธรรมดานี่แหละ อืม นะคะ เวลานั้นก็ปิดไฟตรงนี้ นี่เดี๋ยวปิดไฟแล้วไม่รู้มันจะมองเห็นหรือเปล่า มันก็จะเป็นครึ้มๆหน่อยเนาะ เนี่ยค่ะ อืม ก็จะเป็นประมาณนี้แล้วก็ปิดม่านลงม่าน ตอนแรกอะคิดว่าม่านมันจะไม่สวยนะ เพราะว่าม่านทำเองเนาะ เออ แล้วมันกลายเป็นว่า เออ มันเป็นสีดำแดง ตอนแรกคิดว่า มันจะเป็นมงคลหรือเปล่าอะไรเงี้ย แต่ว่าเราไม่ได้คิดเรื่องมงคลอะไรมากมายนะคะ น้ำไม่ใช่คนถือเนาะ แต่มันดันสวย เนี่ยค่ะ นี่ เนี่ยมันดันสวยนะคะ หนุ่มมันสวย นะ เป็นผ้าธรรมดาค่ะ เป็นผ้าแบบ คือถ้าเป็นผ้าดีๆอ่ะ มันก็คงแบบ ไม่เป็นริ้วแบบเนี้ย แต่อันเนี้ยมันเผอิญ เป็นผ้าเมตรละยี่สิบ ยี่สิบห้าบาทมั้ง เออ มันก็เลยพลิ้ว <laughs> ด้วยความ ด้วยความที่ว่าเราไปหาซื้อผ้ามาแล้วเราคิดว่าเออ มัน มันน่าจะหนาพอสมควร แต่ทีนี้มันไม่หนา มัน มันพอดี มัน มันกำลังพลางตาอย่างเงี้ยค่ะ แล้วมันก็เป็นผ้าที่แบบ พอตัดลงไปแล้ว พอทำผ้าม่านแล้วมันกำลังพลิ้วดี ถ้ามันแข็งกว่านี้มันก็คงไม่พลิ้วอย่างเงี้ยค่ะ แต่อันนี้มันพลิ้วนะคะ แล้วก็พรางตาเนาะ เออ บางทีเราก็ไม่จำเป็นต้องซื้อของแพง แต่ว่าเรา adapt ใช้ประยุกต์ใช้นะคะ มันก็เลยกลายเป็นสิ่งที่ดีๆได้ นี่ ก็ตกแต่งธรรมดานะคะ นี่ นี่เป็นกิจการเล็กๆ เป็นน้ำพักน้ำแรงนะคะ ก็ได้มาก็ค่อยๆทำนะคะ ไม่มีอะไรสำเร็จได้ในวันเดียวเนาะ กว่าจะทำได้นะคะ กว่าจะมีบ้าน กว่าจะได้ซื้อข้าวซื้อของเข้ามานะคะ แล้วน้ำก็ไม่ใช่คนที่แบบว่าซื้อของแพงอยู่หรูกินสบายอย่างนี้นะคะ ไม่ ไม่ ไม่ค่อยชอบ <laughs> ชอบลำบาก ลำบากมาตั้งแต่เด็กนะคะ เราก็ลำบากต่อไป ไม่ใช่หรอก ไม่ใช่ลำบากต่อไปหรอก ก็แค่ว่ามี มีอะไรให้ทำ มีอะไรให้คิด ไม่ชอบที่จะแบบว่าปวดหัวมากมายอย่างเงี้ยค่ะ มีความเชื่อเรื่อง อ่า มูบ้างนะคะ เออ เรื่องพระเรื่องเจ้านะคะ ไหว้สักการะนะคะ นี่นะ ก็เป็น เป็นที่พึ่งทางจิตใจเนาะ แล้วก็มีเย็บผ้า มีทำผ้าสีด้วยค่ะ นะ เดี๋ยวก็ แล้วก็ทำเล็บนะ เดี๋ยวว่างๆก็จะทำนะคะ ช่วงนี้ก็ทำบ้านอยู่ไง ไม่มีเวลานะคะ โอเคค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ เอาแต่เสียงมาให้ดู